เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชั่วนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมี arena ใหม่เข้ามานะครับหรือว่า พี วี พี ใหม่นั่นเองนะครับนี่ครับผมโอ้โหอันดับไปที่เจ็ดร้อยกว่าเลยนะครับเขาเริ่มซีซั่นใหม่นะครับนี่มันแตกต่างจากเดิมอย่างไรนะครับมันแตกต่างจากเดิมตรงที่ว่ามันสามารถใส่ได้ถึงเก้าตัวนะครับไม่ใช่แค่หกตัวนะรอบนี้เก้าตัวเลยนะครับนี่แล้วดูตัวที่ผมใส่นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมผมถึงใส่เป็นตัวอย่างนี้นะฮะซึ่งตัวหลักแล้วเนี่ยมันก็มีหกตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอีกสามตัวหลังที่เป็นตัวสนับสนุนเนี่ยมันจะคอยใส่ ulti อย่างเดียวนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่ได้ใส่พร้อมกันนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยจะใส่ที่ turn แรกตัวที่สองตัวตรงกลางเนี่ยนะครับยาจิรุหัวชมพูเนี่ยก็จะใส่ turn ที่สองนะครับและตัวที่สามนะครับมันก็จะสามารถใช้งานได้ใน turn ที่สามนะไอตัวสนับสนุนเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ตัวละหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับเรียงไปนะครับสามตัวก็สาม turn แล้วก็วนกลับมาใหม่นะครับถ้าทีมเรายังมีชีวิตเหลือรอดอยู่นะฮะ <laughs> ซึ่งบอกเลยครับวันนี้เนี่ยมันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่หรืออันดับต้นๆได้หรือเปล่านะก็เหมาะกับคนที่ปั้นไว้หลายๆตัวก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับคนปั้นพวก ulti พวกอะไรไว้นะครับมีหลายคนถามผมนะครับว่าเติมเกมร้านไหนดีครับพี่ผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับ Over Top Up นะครับราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะอันดับหนึ่งก็คือคนนี้อยู่นะครับมีงินแตงโมสี่ดาวนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า ผมเนี่ยจะสามารถไปสุดที่อันดับที่เท่าไหร่นะตอนนี้ผมมีตั๋วเหลืออยู่ห้าใบนะครับแล้วก็จำนวนการท้าทายฟรีเนี่ยเหลืออยู่อีกสี่ครั้งนะครับซึ่งผมอาจจะต้องซื้อนะครับ นี่แล้วดูรางวัลนะครับรางวัลคะแนนก็เหมือนเดิมเลยครับคะแนนถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพัน ได้ห้าสิบเพชร หนึ่งพันหนึ่ง ได้ห้าสิบห้า หนึ่งพันสาม ได้หกสิบห้าเพชรนะครับ หนึ่งพันห้า ยันเท่าไหร่เนี่ย สองพัน ได้หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็รางวัลเกียรติยศประจำซีซั่นในแต่ละซีซั่นนะถ้าเราจบที่คะแนนเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะอย่าง สองพัน เนี่ยก็จะได้สามร้อยแปดสิบเพชรนะครับแล้วก็รางวัลอันดับเนี่ยครับอันดับหนึ่งก็จะได้เยอะเลยนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับพร้อมทองอีกหนึ่งล้านโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> เออแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนนะวิธีใช้หยกยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดนะใครอยากรู้นะครับคอมเมนต์หนักๆคอมเมนต์เยอะๆครับให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยละกันนี่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัดทีมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยวิธีการดูค่าพลังนะครับก็ดูนะท่านจะเน้นเอาชนะชัวร์ๆเพิ่มคะแนนครับก็เน้นดูที่พลังให้เราเยอะกว่าแล้วก็ความไวนะครับเราก็ต้องเยอะกว่าด้วยก็จะมีโอกาสชนะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าพลังเยอะกว่าแล้วก็ความไวเยอะกว่าด้วยนะส่วนวิธีการใส่สนับสนุนเนี่ยผมจะบอกเทคนิคให้นิดนึงนะครับสำหรับบางคนไม่รู้นะบางคนแบบเอาตัวตีอย่างเดียวเลยเน้นตัวตีหนักๆตัวตีอะไรอย่างเดียวเลยไม่แนะนำนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำอย่างสมมุติผมเนี่ยตอนแรกทีมหกตัวเนี่ยผมใส่โทชิโร่ไว้นะครับคู่กับรันงีคูเพื่อสร้างสถานะแช่แข็งใบโกลาหลต่างๆให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รอดจาก ulti เขานะครับถ้าเกิดเราตีเขาไม่ตาย แต่เนี่ยพอมันมีสนับสนุนใช่ไหมโทชิโร่ปกติผมเนี่ยก็หวังพึ่งมันแค่ ulti อยู่แล้วนอกนั้นผมไม่ได้ใช้อะไรนะเพราะว่าแท้งเนี่ยรันงีคูมันก็แท้งได้เพราะฉะนั้นผมเลยเอาโทชิโร่เนี่ยมายืนหลังนะครับเพื่อที่ว่าจะเอา ulti ของมันอย่างเดียวและเอาอิจิโกะเนี่ยมาเป็น damage นะครับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวทำให้ทีมเราเนี่ยตีได้หนักและแรงขึ้นโหดขึ้นนะครับบวกกับ ulti ของมันด้วยแล้วก็วิธีการใส่สนับสนุนนะครับสามตัวหลังเนี่ยเรียงจัดลำดับยังไงดีตัวแรกเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เป็นตัวที่สร้างสถานะต่างๆเพื่อคุมเกมของเราให้ได้นะครับ แล้วตัวที่สองเนี่ยอาจจะเป็นพวกตัวลบล้าง buff หรือ damage หนักๆจัดๆนะครับแล้วตัวที่สามเนี่ยก็เน้นเป็น damage pure ๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้ตีเก็บตกแล้วนะครับจะมานั่งใส่สถานะใส่อะไรเอาไม่อยู่แล้วนะครับตัวที่สามเนี่ยเพราะว่า หนึ่งถึงสอง turn แรกเนี่ยตีกันก็แทบจะตายไม่เหลือซากอยู่แล้วนะในตอนนี้เนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นโทชิโร่ผมตอบโจทย์ที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันฮะนี่นะครับเปิดแล้วนะเห็นไหมตัวแรกเนี่ยจะได้เปิดก่อนนะโทชิโร่ผมใส่ ulti แล้วนะเพราะอย่างถ้าติดแช่แข็งนี่ถือว่าดวงดีมากนะแต่ถึงไม่ติดแช่แข็งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยฝั่งเราก็ได้ลด def ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับลดป้องกันนะทำให้เราตีได้แรงขึ้นนะเห็นไหม แล้วตัวยืนหน้าเนี่ยสามตัวอ้าวติดใบด้วยนะเห็นไหมอิจิโกะเขาเนี่ยยังไงเราใส่ ulti ผมไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็โทชิโร่กับ ซุยฟงของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถใส่ ulti ผมได้แล้ว เห็นไหมเรียบร้อยครับอย่างนี้โอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมไม่ต้องดูผมก็รู้แล้วนะแล้วพลังค่อนข้างห่างกันเยอะด้วยแหละ เห็นไหมเขาเอางินมาเนี่ยยังไงเขาปิดฉากผมไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยแล้วไม่มีตัวสถานะเลยนะครับ เนี่ยที่ผมถึงบอกนะว่าทำไมถึงควรเอามานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างสมมุติเนี่ยถ้าเขาใบผมแช่แข็งผมเลยพวกนี้เนี่ยตัวผมไม่มีไปใบเขาหมดแล้ว เท่ากับว่าถ้าผมเอาโทชิโร่ใส่ไว้สนับสนุนเนี่ยผมก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถสร้างสถานะได้นะเพื่อให้ทีมผมเนี่ยยังเหลือรอดนะครับนี่เห็นไหมแล้วเมื่อกี้ turn ที่สองผมเอายาจิรุนะมาเพื่อลบล้าง buff นะครับบางทีแบบ turn แรกเขาตีผมมาเนี่ยติด buff ติดอะไรนะครับหรือว่า damage หมู่อะไรพวกนี้นะครับก็ยังช่วยได้เยอะนะครับนี่ตอนนี้มาที่อันดับหกร้อยแล้วนะเดี๋ยวไต่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับในเก้ารอบเนี่ยผมจะไปได้สูงสุดถึงที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ทุกคนคอยช่วยสนับสนุนผมด้วยนะฮะมาครับตาที่สองเมื่อกี้ก็ชนะแบบง่ายๆเลยนะรอบนี้ก็ยังง่ายอยู่ครับเพราะว่าพลังห่างกันค่อนข้างเยอะนะดูครับอ่าโทชิโร่อีกแล้วครับ เปี้ยงก็เน้นแช่แข็งนะครับถึงไม่ติดแช่แข็งเนี่ยเราก็ได้ลดป้องกันอยู่แล้วนี่ แล้วก็ตัวหน้าเราตีซ้ำอีกครับโอ้โหเห็นไหมเรียบร้อยครับเดี้ยง หลานงีคูติดใบไหมโอ้เรียบร้อยครับติดใบติดกระโหลนด้วยนะครับซันเงสื่อฝั่งเขาทำอะไรไม่ได้ละเบคุยะเดี้ยงแล้วครับอย่างนี้ชนะแน่นอนกดข้ามเลยครับ <laughs> ไม่ต้องดูครับขึ้นมาทีอันดับสองร้อย สองร้อยเลยนะครับใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สี่ร้อยแล้วนะครับไปเรื่อยๆครับโอ้คนนี้พลังเกือบเท่าผมเลยนะแต่ว่า speed ยังห่างไกลผมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสชนะค่อนข้างสูงผมจัดเลยฮะมาแล้วครับเดี๋ยวดูนะเนี่ยเห็นไหมส่วนมากเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาจะเน้นแต่พวก ตัวแบบ damage หนักๆอย่างเดียวเลยนะครับไอตัวสนับสนุนสามตัวนะครับจริงๆไม่ควรนะไม่ควรเลยยิ่งถ้าเกิดเราเจอคนที่ speed เยอะกว่าเราเนี่ยเอามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ดูเลยครับเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับหายไปสองละ กดข้ามเลยละกัน อ่าแล้วเดี๋ยวผมสอนอีกเทคนิคนึงนะเทคนิควิธีการดูยังไงนะว่าเราจะได้คะแนนเยอะๆตีตัวนั้นเราจะได้เยอะๆนะครับ เนี่ยมันจะเรียงเลยครับจากซ้ายไปขวานะครับซ้ายเนี่ยเราจะได้คะแนนเยอะที่สุดรองลงมาก็ตรงกลางแล้วก็คะแนนน้อยที่สุดจะได้จากทางขวาเพราะว่าพลังมันก็จะเรียงกันอย่างเงี้ยครับเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกทางซ้ายนะ นี่เราจะได้คะแนนเยอะที่สุดแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเราตีไหวหรือเปล่านะโอ้โหคนนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยครับความไวก็เกือบเท่าผมเลยนะอ่ะลองดูครับไหนอันนี้คนนี้เขาเล่นเป็นนะเห็นไหมเขาเลือกเรนจิมาเป็นตัวสนับสนุนตัวแรกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาหวังพึ่ง stun จากเรนจินะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเขาโดนก่อนหรือเขาได้เปิดก่อนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหวังพึ่งเรนจิได้ stun สักตัวหนึ่งเนี่ยคุ้มแล้วนะฮะถ้าเกิดเขามา stun โดนเบคุยะผมหรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่เป็นตัวเด่นๆ damage หนักๆเนี่ยเท่ากับว่า damage ผมหายไปเยอะมากๆแล้วนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหแรงใช้ได้ครับ พลังมันก็ยังห่างกันเกินนะครับ นี่โอ้โหโอ้โห มายูเรียปั้นมาใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างอึดเลย เนี่ยดูนะเห็นไหม ไปยังโอ้ดีไม่ติด stun นะครับถ้าติด stun เมื่อกี้นี่ผมแย่เลยนะ turn สองนี่เบคุยะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้เซมบงเลยนะแล้วดูว่าจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โหอย่างแรงอิจิโกะเขาแรงกว่าผมอีกมั้งเนี่ย ดูทรงละ แต่ว่าตานี้ก็ยังผ่านได้แบบง่ายๆอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการจัดทีมเนี่ยผมสอนไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูวิธีได้นะครับใครที่ยังไม่รู้นะว่าพี่จัดทีมยังไงให้มันโหดเรียง skill combo ยังไงให้มันดีนะเวลามันกด auto เนี่ยมันจะได้โหดๆนะครับเรียงอะไรจากไหนไปหน้าตัวไหนก่อนเริ่มหลังดีนะครับผมก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับก็สามารถไปย้อนคลิปดูได้เลยนะครับตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วนะ ไปต่อครับเหลืออีกห้าใบสุดท้ายครับอ่ะอันนี้ก็เริ่มพลังเริ่มเยอะแล้วนะครับหนึ่งแสนสองนะครับก็เกือบเกือบจะเท่าผมแล้วแต่ว่าโอกาสชนะยังเยอะอยู่นะอันนี้ก็เน้นซุยฟงอีกแล้วนะครับส่วนมากจะเอาแต่ซุยฟงกับงินมานะครับตีจ่อหลังอย่างเดียวเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าทีม speed เนี่ยอย่างผมไวกว่าเนี่ยเขาไม่ได้จ่อหลังผมอยู่แล้วนะครับยังไงดีผมต้องคิวเขาแน่นอนก่อนอยู่แล้วตัวสองตัวแน่นอนอ่ะ หรือว่าอาจเขาอาจจะปั้นมาอึดนะครับก็อาจจะชนะผมก็ได้นี่เห็นไหมลันงีคูครับเสร็จเป็นหนึ่งตัวแล้วนะครับไม่ทันได้ใบผมหรอกครับ ซันเงสึก็ไม่ได้ใช้ ulti นะฝั่งเขาเพราะว่าเนี่ยครับ โดนกระหนไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับเบียคุยะก็ตายละเหลือแต่โทชิโร่โทชิโร่ก็เรียบร้อยเห็นไหมซุยฟงเอามาไม่ได้ใช้อะไรนะครับยิงตอนนี้ก็ไม่ได้ผลแล้วนะครับเพราะถึงยังไงตัวหลังผมตายไปหนึ่งตัวนะแต่ถือว่าคุ้มแล้วเพราะผมคิวเขาสามตัวหน้าไปเรียบร้อยเลยนะฮะ <laughs> ดูเลยครับอันนี้คือชนะแน่นอนแล้วกดข้ามเลยแล้วกัน มาอันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าโอ้โหดูทีมนี้ครับมีรันงีคู ยู อาร์ ด้วยนะครับโอ้โหแล้วเอารันงีคูตัวใบนะครับไปยืนสนับสนุนนะครับทีมนี้จัดทีมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโอ้มีแววแพ้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะ เพราะว่าพลังห่างกันไม่เยอะเลยนะฮะ เนี่ยครับเจอแบบ arena เก้าตัวอย่างเงี้ยสู้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็โอกาสแพ้ชนะมีเสมอนะครับ อย่างทีมพลังเท่ากันหรือทีมพลังอาจจะน้อยกว่านิดนึงแต่สามารถพลิกกลับมาชนะได้สบายๆเพราะตัวสนับสนุนได้เลยนะครับ ดูเลยครับโอ้โหมีแววโดนแน่ครับซุยฟงเขาอันตีผมแน่นอน <laughs> โอ้โหใบสองตัวเลยนะ ดูดิครับโอ้โหใส่อันตีดี แทบเดี้ยงนะครับยังดีว่าเขาไม่มีเบียคุยะไม่งั้นนี่ผมตายหมดเลยนะเนี่ยดูดิ เหมาเลยนะครับซันเงยทรงซันเงยสื่อผมนี่แย่เลยนะครับถ้ามีเบียคุยะอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้เนี่ย โอเคครับถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ โอเคผมกดข้ามเลยแล้วกันโอเคอันดับที่สี่สิบสามแล้วนะฮะตอนนี้ ทีสุดท้ายนะครับแหมทีสุดท้ายนี่โอ้ยคนนี้ใช้สีเดียวกับผมเลยนะสีเขียวนะ <laughs> ผมขอเจอคนนี้ดีกว่าโอกาสชนะมากกว่านะครับถึงจะได้คะแนนน้อยกว่า สี่ถึงห้า คะแนนเนี่ยแต่ว่าเรามั่นใจว่าเราชนะแน่ๆดีกว่าว่าเราเสียคะแนนฟรีแล้วก็ตั๋ว ลง arena ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นผมเอาที่มั่นใจกว่าจริงๆแล้วกันเพราะว่าเหลือใบสุดท้ายแล้ว ตั๋วผมก็หมดพอดีแล้วนะครับก็ซื้อเพชรไปอีกสองครั้งนะครับเดี๋ยวไว้ดึกๆค่อยมาลงอีกรอบนึงแล้วกันตอนนี้ผมก็หยุด arena ไว้ที่อันดับที่หกแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวไว้ดูแล้วกันว่าผมจะได้ขึ้นถึงอันดับที่เท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงโดนตีตบลงมาแล้วนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ